ชีวิตตามชนบท ชีวิตบ้านนอกเรา ต่างคนต่างอยู่ ชีวิตเงียบดี เป็นอิส เป็น เขาเอิ้นจั่งใด เป็น อ่า ชีวิตส่วนตัวเนาะ บ่วุ่นวายกับไผ จะมองแบบนั้นก็จริงนะ เออ เรื่องราวนี้ก็เป็นครอบครัวอยู่ชนบทครอบครัวหนึ่ง เพิ่น อ่า มีลูกสาวคนหนึ่ง แต่ว่าก็เป็น อ่า ลูกเลี้ยง เป็นลูกของเมีย เลิกกัน เลิกกันกับผัวก็หลายปี แล้วทีนี้ก็คิดจะเริ่มต้นใหม่กับผู้ชายคนใหม่จั่งซี้นะ ก็เห็นว่า เออ พฤติกรรมหรือประวัติจั่งซี้ ก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เป็นคนดี เป็นคนที่แบบว่าคิดว่าจะ อ่า ฝากชีวิต อ่า ไว้ได้ในบั้นปลายชีวิตจั่งซี้นะ ก็ตัดสินใจ เออ ตัดสินใจเริ่มต้นกับคนใหม่ ลูกก็ใหญ่ในวัยที่แบบว่า อายุประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ ปีเนาะ กำลัง อ่า เข้าสู่วัย วัยสาวนั่นล่ะ ก็อยู่ลักษณะแบบว่า อ่า อยู่เถียงนา อยู่นำไร่นำนาเจ้าของจั่งซี้ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า อ่า เป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะ นาคนอย่างที่เรารู้บ้านนอกนี่ก็สิอยู่ห่างไกล บ่อยู่แบบว่าบ้านติดติดกันจั่งซี้เนาะ เออ ครอบครัวเพิ่นก็อยู่ อยู่กันแบบว่าคือจั่งมีความสุขดีในภายนอกจั่งซี้นะ เออ แล้วทีนี้ด้วยความไว้ใจเนาะ กับผัวใหม่นี่ก็อยู่กันมาหลายปี สามปี สามปีเข้าแล้วจั่งซี้ ก็ถือว่า อ่า ไว้ใจ ไว้ใจก็เห็นว่า อ่า ตั้งแต่มาอยู่นำกันจั่งซี้ ก็บ่เคยทะเลาะกัน แล้วก็บ่มีปัญหาในครอบครัวหยังเลย ก็อยู่กันอย่างมีความสุข ส่วนตัวเมียก็บ่ระแวงอิหยัง ระหว่างพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงจั่งซี้นะ เออ แล้วทีนี้ก็ถือว่าเด็กน้อยตามชนบทบ้านนอกเราจั่งซี้เนาะ เล่ห์เหลี่ยม หรือว่า อ่า คือแบบว่าก็บ่ฉลาดนั่นแหละ เว้าง่ายง่ายซะ บ่มีเล่ห์เหลี่ยมอิหยังจั่งซี้นะ ก็คือพ่อน่ะแอบมีอิหยังกันกับลูก เออ กับลูกเลี้ยง ครั้งแรก ครั้งแรกก็สิเป็นลักษณะแบบว่าบ่สมยอมนั่นแหละ แต่ว่าพอมีครั้งหนึ่งครั้งสองไปจั่งซี้เนาะ โดยการพ่อเลี้ยงนี่ก็จะมีวิธี วิธีของเพิ่นนั่นก็คือ เอ่อ ก็จะให้ อ่า ให้เงินให้หยังจั่งซี้ เอ่อ ไป ไปซื้อขนมจั่งซี้เนาะ ให้เงินให้หยังจั่งซี้ก็บอกว่า เออ อย่าบอกแม่ อย่าบอกไผเรื่องนี้อิหยังจั่งซี้นะ ก็เกลี้ยกล่อมเด็กจั่งซี้ เออ เด็กนั่นก็ ก็สมยอม พอเวลาผ่านไปนานจั่งซี้ เด็กก็กลายเป็นสมยอมจั่งซี้แหม แล้วทีนี้มันก็มีแปลกขึ้นมาก็คืออย่างที่ว่าลูกเนี่ยดูแบบดู ดูอวบขึ้นจั่งซี้นะ ดูรูปร่างอวบขึ้น อ่า ในความคิดของแม่เนาะก็คิดว่า เออ เพิ่น เพิ่น เพิ่นคงจะเป็นแบบวัยกินวัยนอน กำลัง กำลังโตน่ะนะ เพิ่นก็เลยอ้วนก็เลยหยังจั่งซี้เนาะ ในความคิดของเป็นเป็นแม่เดะ ก็บ่ได้สงสัยอิหยังจั่งซี้ แล้วมาวันหนึ่งเนาะ วันหนึ่งอาการลูกมันก็แปลกตรงที่ว่า คือ คือคน คือคนท้องจั่งซี้นะ เด็กแบบว่าเขาบ่รู้เรื่องอิหยังจั่งซี้เนาะ บ่รู้เรื่อง บ่รู้จักการดูแลตัว ตัวเองจั่งซี้แหม อาการแพ้มันก็ มันก็รุนแรงจั่งซี้นะ เออ ก็มีการแบบ เออ หน้ามืดว่า หน้ามืดแล้วก็อ้วกอิหยังจั่งซี้นะ อาการคนท้องนั่นแหละ แม่ก็ว่า เอ้า เป็นหยังคือมีอาการคือคนท้องแท้จั่งซี้นะ แม่ก็ว่า เอ้า เป็นหยังคือมีอาการคนท้องแท้ ถ้าเกิดว่าโตมีแฟนหรือว่า อ่า คบ มีผู้บ่าวจั่งซี้ แม่ก็คิดว่าโตท้องเดะนี่ คือก็บ่มีไผมาจีบเดะ บ่มีไผมาจีบ บ่มีไผมาหาเดะ แม่ก็เลยว่า เออ เป็นกระเพาะบ่จั่งซี้นะ แม่ก็เลยว่าเป็นกระเพาะบ่จั่งซี้แหม ลูกนั่นก็มันบ่จักหยังดอก บ่รู้ว่าเจ้าของท้องอิหยังด้วยซ้ำไป คือเด็กอะ เออ ลูกก็ว่าบ่รู้ อยู่ดีดีลูกก็บางครั้งก็หน้ามืด แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อย อยู่ดีดีก็เมื่อย บ่เฮ็ดหยังก็เมื่อยจั่งซี้แหม เออ แม่ก็ว่า โอ๊ย ขี้คร้านติหนิ เวลาไปเฮ็ดงาน เวลาไปหั้นไปนี่ ใช้ไปไสก็บ่อยากไป ซั้นล่ะ เอาแต่นอน แม่ก็ว่าเนาะ คือมันมีอยู่แต่ครอบครัวเจ้าของจั่งซี้แหม เออ ด้วยความส่วนหนึ่งก็แบบว่าแม่นี่ก็ไว้ใจ คือคนในครอบครัวเราต้องไว้ใจกันเดะ บ่ว่าสิด้วยจะเป็นฐานะในแบบใดก็ตามแม่นบ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องไว้ใจคนในครอบครัว ต้องเชื่อใจกันนั่นแหม แล้วคือแบบว่าอาการมันออกหลายจั่งซี้ อาการมันออกหลายแล้วลูกอะ หลังจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้จะเห็นดูแบบอวบขึ้น ร่างกายเพิ่นก็จะดูอ้วนขึ้นจั่งซี้แหม แล้วก็ผอมซีดลง เออ ลูกก็กลายเป็นเหลืองซีด คือแบบอาการคนแพ้ท้องเนาะ กินหยังก็บ่ค่อยได้ แม่ก็เลยว่า เอาไปหาหมอเถอะลูก อาการลูกนี่เริ่มจะหนักขึ้นทุกวันแล้ว แม่เป็นห่วงจั่งซี้แหม เออ ด้วยความรักเป็นห่วงของแม่นี่ล่ะ ก็เลยว่าไปหาหมอ คุมลูกไปหาหมอ มันก็บ่จักหยังเนาะเด็กน้อย ก็ไป ไปตรวจร่างกาย หมอก็ตรวจเบิ่งว่า โอ๊ย คุณหมอจักเป็นหยัง เออ ลูกสาวเพิ่นเป็นแบบเหนื่อยง่าย บ่ได้เฮ็ดหยังก็วูบก็วิ่งก็คือแบบร่างกายบ่แข็งแรง ซีดเซียว ดูผิวพรรณก็ดูเหลืองซีดลง ผอมลงจั่งซี้แหม บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นโรคอิหยัง อยากน่ะ ก็แบบมาตรวจเบิ่งจั่งซี้แหม หมอก็ตรวจเช็กให้อย่างละเอียด หมอก็ว่าคุณแม่บ่ต้องไปตกใจ มันเป็นอาการของคนท้อง แม่ก็ตาค้างเลยเดะ คนท้องอิหยังลูกบ่ทันมีผัว แต่ว่าแม่ก็บ่ได้ออกอาการอิหยังดอก แม่ก็อึ้งยืนฟังหมอเว้าเนาะว่า คุณแม่บ่ต้องกังวลใจ มันเป็นอาการคนท้อง หมอจะให้ยาให้หยังไป เออ ไปกินแล้วก็ดีขึ้น เออ เป็นปกติ บ่มีอิหยังน่าเป็นห่วงดอก เออ แล้วหมอก็ถามว่า เอ้า แล้วแฟนเพิ่นบ่มาบ่คุณแม่ แฟนเพิ่นบ่ได้มานำบ่จั่งซี้นะ ถ้ามานำอิหยังก็ฝากท้องเลยบ่อิหยังจั่งซี้แหม เออ แม่ก็เลยว่า เออ ไว้ก่อน ให้แฟนเพิ่นพามาฝากท้องซะหมอ เอานี่เอาแต่ยาไปกินจั่งซี้แหม คือว่าบ่ทันได้ฝากท้องเดะ แม่ก็ ก็เลยแบบจักสิแก้ปัญหาจั่งใดดี คือด้วยความแบบอึ้งในเรื่องราวที่ได้ยินจากปากหมอแหม ก็เลยว่า เออ เอายาไปกินก่อน หมอก็จัดยาอิหยังให้ไปกินเนาะ ก็เอามา เอามากินก็กลับมาฮอดเรือน กลับมาฮอดเรือนแม่ก็ฮ้าย แม่ก็ฮ้าย เค้นหาความจริงว่าโตท้องกับไผ ท้องได้จั่งใด ไผก็คือจั่งบ่เห็นมาเล่นนำ ท้องได้จั่งใด ไปท้องกับไผมา เออ ไปมีอิหยังกับไผ ผู้ชายคนใดบอกแม่มาจั่งซี้นะ คือก็อยากสิไปเอาโตมารับ ให้เขามารับผิดชอบใน ในโตเจ้าของ ลูกเจ้าของจั่งซี้แหม ไปแอบคบหากับผู้ชายผู้ใด แม่คือบ่เคยเห็น เอ่อ เที่ยวมาหากันจั่งซี้เนาะ ด้วยความที่แบบว่าแม่น่ะก็เสียใจ โอ้ สิอับอายกับเรื่องที่ลูกเฮ็ดลูกท้อง อ่า บ่มีพ่อแบบนี้นั่นนะ เค้นหาความจริง เทิงเค้นเทิงฮ้าย คือแบบว่า อ่า อยากรู้ว่าไผเป็นพ่อเด็กจั่งซี้นะ ลูกนั่นก็เลยคือแบบทนบ่ไหว ทนบ่ไหวก็เลยบอกแม่ว่า เอ่อ ท้องกับพ่อ ลูกบ่ได้ไปไส ลูกก็อยู่แต่บ้าน เออ ก็บอกว่า เอ่อ ท้องกับพ่อ ว่ามีอิหยังกับพ่อจั่งซี้ แม่ว่าตายแล้วก็อยู่นำกันตลอด ไปท้องตอนใด เออ ไปท้องตอนใด ไปพลาดตอนใด ไปมีอิหยังกันตอนใด ลูกก็บอกว่าครั้งแรก เออ ครั้งแรกก็บ่ได้ บ่ได้สมยอมเนาะ พ่อน่ะก็คือแบบใช้กำลังนั่นแหละ ก็มีครั้งต่อมาจั่งซี้ ครั้งที่สองที่สามก็จนอยู่นำกันมาจนท้องนั่นแหละ เออ ก็บางครั้งบางทีก็ตอนแม่บ่อยู่ บางครั้งบางทีก็ไปไสมาไสนำกันจั่งซี้แหม เออ ก็เลยมีอิหยังอิหยังกันจั่งซี้เนาะ ลูกก็สารภาพ เรื่องนี้ก็รู้เฉพาะในคนในครอบครัวเดะ คนภายนอก คนในหมู่บ้านบ่มีไผรู้ บาดนี้ก็มาแก้ปัญหากันเอง สิเฮ็ดจั่งใด แน่แน่แม่ว่าบ่ให้เอาออก บ่ให้เอาเด็ก บ่ให้คิดแบบนั้น ก็เลยตัดสินใจส่งลูกเนี่ยไปอยู่นำพี่สาว พี่สาวเพิ่นก็ไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดเนาะ เออ อยู่ไกลกันว่าซั้นเถาะ เออ ก็ติดต่อหาพี่สาวว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ ช่วยแหน่ คือแบบว่ารับบ่ได้ที่จะให้ชาวบ้านรู้ รับบ่ได้ที่จะให้ชาวบ้านรู้เรื่องราวในครอบครัวเจ้าของ เรื่องอับอายว่า ลูกเจ้าของท้องกับพ่อเลี้ยงจั่งซี้แหม ในส่วนหนึ่งแม่น่ะก็ฮักนั่นล่ะ ฮักผัวก็คือแบบว่าก็บ่ยอมได้ว่าตัดสินใจไล่ผัวหนีอิหยังเดะ บ่ได้โทษผัวด้วยซ้ำ ก็คือว่ามาแก้ปัญหาด้วยกันเองจั่งซี้แหม หาทางออก อ่า ช่วยกันหาทางออก ก็เลย พี่สาวก็เลยว่า เอาจั่งซี้ ให้หลานนั่นมาอยู่นำ สิเอาหลานมาอยู่นำ สงสารเด็กมันก็บ่ได้รู้เรื่องอิหยัง อย่าไปลง อย่าไปลงที่เด็กจั่งซี้แหม เออ เอามาอยู่นำ แล้วค่อยแก้ปัญหากันทีหลังจั่งซี้ ก็ส่งลูกไปอยู่นำพี่สาว ไปอยู่นำป้าเพิ่นนั่นแหละ พี่น้องเจ้าของนี่ล่ะ ทางสายเลือดเดียวกันนี่ล่ะ ก็ส่งไป เออ ก็ว่าไปอยู่ ไปอยู่จนคลอดจนหยังพู้นล่ะ ไปอยู่จนคลอดจนหยังจั่งซี้ ชาวบ้านก็บ่รู้ดอก เออ ก็ไผถามสิว่า เอ้า ลูกเจ้าหายไปไสอิหยังคือบ่เห็นจั่งซี้นะ ก็ ก็แก้ไปว่า เออ ไปทำงาน เพิ่นไปทำงาน ไปหาเงินจั่งซี้ ก็แล้วไป จนลูกคลอด ลูกคลอดก็ส่ง ก็ป้านั่นว่า มันก็เป็นภาระเนาะเด็กเนาะ พอคลอดแล้วสิเฮ็ดจั่งใดกับเด็ก เออ เอื้อยก็ถามเนาะ โทรมาถาม ก็ว่าเอาส่งมา เอาส่งมา อั่น ก็คือว่าให้เอื้อยนั่นล่ะเอามาส่งให้แหน่ ก็สิแก้ไปว่า เอ่อ เอาหลานมาเลี้ยงจั่งซี้แหม เอาหลานมาเลี้ยง ลูกพี่สาวเพิ่นบ่แข็งแรง เอามาเลี้ยงช่วยจั่งซี้แหม ก็บอกไปแก้ไป เออ ปกปิด ปกปิดความอาย ปกปิดความผิดของผัวเจ้าของ ที่เรื่องฉาวโฉ่แบบนี้ ส่วนตัวลูกก็บ่กลับบ้านเดะ ส่วนตัวลูกนี่ก็ให้ไปทำงาน ให้ไปทำงานส่งเงินมา ส่งเงินมาเลี้ยงลูกเจ้าของนั่นแหละ โอ๊ยเนาะ เลี้ยงเด็กน้อยบ่จักนมเอยแพมเพิร์สอิหยังต่างต่างนานา ก็คือชาวบ้านบ่เคยรู้เลยเดะว่าลูกเลาท้อง เออ เรื่องราวเป็นจั่งใดบ่รู้ แล้วทีนี้ลูกสาวก็ไปทำงาน ทำงานส่งเงินมาให้มาเลี้ยงลูกแล้วก็เอาผัว เออ เพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นไปจั่งซี้นะ ก็คือลูกเนี่ย ลูกเนี่ยก็ผัว ผัวก็ผัว ผัว ผัวใหม่ ผัวของลูกน่ะก็บ่รู้ดอกว่าเคยมีลูกมีหยังกัน ก็คือว่าบ่ให้ไผรู้เลยในเรื่องนี้ ส่วนเด็กเนี่ยก็เลี้ยงมา เลี้ยงมาก็คือลักษณะว่าเจ้าของเป็น เป็น เป็นพ่อแม่ไปเลยจั่งซี้แหม เออ ก็เป็นพ่อแม่ไปเลยจั่งซี้นะ คือความลับในครอบครัวบ่เปิดเผย ปิดเงียบ เรื่องก็เงียบไปเลย ชาวบ้านก็บ่รู้เดะ ชาวบ้านก็บ่รู้ ช่วยกัน ช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็ปิดเงียบไป ก็อยู่กันไปก็อยู่ได้จั่งซี้เนาะ คือว่านั่นล่ะ เรื่องในครอบครัว ถ้าเราบ่นำไปบอกเล่าไปเล่าต่อไปเว้าต่อจั่งซี้ มันก็บ่มีไผรู้ เออ มันก็บ่มีไผรู้ เป็นสิบปีก็บ่มีไผรู้ ถ้าถามว่าความลับมีจริงบ่ มันมีจริง ถ้าเราเก็บความลับได้ เอา เอฟ ซี ของภูได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วมีความคิดเห็นจั่งใด หรือมีไผได้พบเจอได้เจอเรื่องราวแบบนี้กันบ่นะคะ แต่สำหรับเรื่องราวนี้ภูก็ อ่า นำมาเล่า เพื่อ อ่า เป็นข้อคิดอุทาหรณ์ คติเตือนใจ แล้วก็เพื่อความบันเทิงเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ดูว่าเรื่องราว อ่า หรือคลิปหน้า คลิปต่อไปของพูจะมี อ่า เนื้อหาสาระที่น่าฟังหรือน่าสนใจ อ่า ส่ำใดก็ติดตามกันต่อไปเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ